สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอ่าเรากำลังเดินทางจะไปทำการแสดงอยู่ที่อันกาฬสินธุ์เลยค่ะคอนเสิร์ตใบปอรัตติยานะคะเต็มวงกันนะคะอ่าแล้วเราก็ออกเดินทางไปเลยค่ะ นี้เราถึงหน้างานแล้วนะคะ นี่นะคะ ถึงหน้างานแล้วหน้างานคืนนี้กันเรานะคะคอนเสิร์ตใบปอรัตติยาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมตัว แต่งตัวกันเลยค่ะโอเคจะเจอกันตอนแต่งตัวกันนะคะ ตอนนี้ว่ากะเตรียมตัวแต่งตัวอยู่หลังหาดแล้วด้วยค่ะ อะไรกับหมอลำแฮกนะคะอะไรกับทีมงานหางเครียงค่ะ อันนี้ก็น้อง ยังแต่งไม่เสร็จเลย <laughs> นี่นะคะหมอลำไฟซ้ายกันนะคะกำลังโบกหนาอยู่นะคะ
กำลังโบกหนาอยู่ครับ
แมนค่ะแล้วเราก็จะไปดูแดนกัน สวัสดีค่ะแดนเซอร์สวัสดีค่ะอันนี้แดนเซอร์ทีมอะไรคะ
รัตยาแดน
รัตยาแดน
รัตยาแดนโอ้รัตยาแดนเอ้ยน่ารักอุ้ยรู้งานรู้งานกำลังโบกหนากันนะคะทำ
กำลังฉาบหนา
กำลังเออกำลังฉาบหนากันแล้วเปลี่ยนจากพีเป็นคนเนาะ โอเค อันนี้ก็น้องนโมนะคะน้องนโมนะคะ
เบื้องไปเบื้องมาเบื้องไปมาคือกูไปบัดนี้ มันดานเจ้านะ สาวไทย อายุเจ้าสี่สิบไปไม่ยัง งามสำเก่าสาวเจ้าป่าเออ ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแห่งใจใต้แห่งสาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ ได้พบน้องตอนเป็นสาว อ้างลืมมา โต๊ะสิบหมายเอา
ค่ะตอนนี้คอนเสิร์ตของเราเลิกแล้วนะคะแล้วก็เก็บของกันเพื่อจะได้ออกเดินทางไปหาที่พักกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแป๋ววราภรณ์ด้วยค่ะแล้วก็จะได้ไปหาที่พักกันแล้วก็เพื่อจะได้ออกเดินทางไปงานต่อกันโอเคค่ะบ๊ายบาย